ภายการเมืองเราคงเห็นม็อบที่กําลังเกิดความวุ่นวายในประเทศไทยและหลายๆประเทศนะการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากนะและคนมีชื่อเสียงล่าสุดเจ้าชายฟิลิปก็ทรงสวรรคตคนจำนวนมากก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอินเดียในไทยนะในบราซิลในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเป็นระอกที่3 ในไทยอย่างครงโายโดยรวมก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตอนนี้ก็มีการบีบรัดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของรัฐมนตรีที่ติดโควิด -19 ซึ่งมีการเรียกร้องให้ต้องออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งกระแสการต่อต้านกำลังรุนแรงวันนี้มอบก็ยังคงมีการจัดการชุมนุมเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จีมกิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าสถานการณ์โลกตอนนี้น่าจับตามองในหลายประเด็นเลยทีเดียวเป็นเรื่องที่น่าฮือฮากองทัพสหรัฐอเมริกาวิจัยวัคซีนโควิด -19 จเนอเรชันใหม่นะฮะแบบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นเดินหน้าเข้าสู่การทดลองในมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าได้มีการฉีดเป็นครั้งแรกต่ออาสาสมัครในเฟสทดลองในมนุษย์สำหรับวัคซีนโควิด1 9ที่ถูกพัฒนาจากโปรตีนเข็มแรกของแลบวิจัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาสถาบันวิจัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาวอเดอร์วิทในแมริแลนด์นะครับสามารถ จะผลิตจนเกินกลายเป็นวัคซีนเจนใหม่ที่มีประสิทธิภาพต่อไวรัสกลายพันธุ์ได้ประสบความสำเร็จในขณะที่อินเดียนะครับยอดผู้ติดเชือ้อโควิด1 9วันเดียว145,000รายตายวันเดียวพุ่งสูงสุดในรอบ5เดือนอินเดียนะครับสร้างสถิติใหม่พราผู้ติดเชือ้อโควิด1 9 1ี1หน3 8 2รายนะครับในรอบ24ชั่วโมง มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น794คนสูงสุดในรอบกว่า5เดือนนะครับโดยการแพร,ร่ระบาดรอบที่2องักหนาสาหัสทำให้รัฐมหาราษณะนะครับที่ตั้งเมืองของศูนย์กลางทางการเงินอย่างมุมไบต้องประกาศล็อกดาวน์ในสุดจปดาที่ผ่านมาเจ้าชายฟิลิปได้สวรรคตเป็นที่เรียบร้อยอย่างเร่งด่วนฮะในวัย99ปี นะครบับอังกฤษก็เตรียมจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เรียบง่ายาจำกัดผู้ร่วมงานไม่เกิน30คนนะครับอังกฤษเตรียมจัดพระราชพิธีศพของเจ้าชายฟิลิปนะครับดูุกเอดิบระนะครับพระราชาชสวามีในสมเด็จพระราชินีอลิสเบธที่2ซึ่งสิ้นพระชนเมื่อวันที่9เมษาย,ยนที่ผ่านมามีพระชนมายุ99ปีโดยกำหนดการต่าง เป็นไปอย่างเรียบง่ายและกำหนดให้มีผู้ที่เข้าร่วมงานไม่เกิน30คนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งเป็นครั้งประวัติศาสตร์และเกิดขึ้นหลังวันที่19มีนาคมพุทธศักราช2564ผู้ขาไฟในฟาลูฟรีเยในแคมบริ์เวียนนะฮะปะทุนะครับพ่นเท่าฐานสูงถึง6กิโลเมตร ชาวบ้านต้องทำการอบพยพเป็นการด่วนนะครับภูเขาไฟลาซูฟลีเยนะครับบนเกาะเซนวิเซนต์นะครับในทะเลแคริเบียนเกิดระเบิดอย่างรุนแรงนะครับและพ่นเท่าฐานสูงขึ้นบนท้องฟ้าราวประมาณ6กิโลเมตรส่งผลทำให้ทางการต้องประกาศเตือนภัยระดับแดงและอบพยพชาวบ้านนับพันคนออกจากพื้นที่ เสียงทันทีขณะที่วลาดาเมียปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับก็เปิดทางกรองเก e, ้าอี้รัสเซียถึงปี2036ประธานดีวลาดามีอปูตินของรัสเซียลงนามใช้กฎหมายที่เปิดทางให้ตัวเองสามารถดํารงตําแหน่งเป็นผู้นํารัสเซียต่อเนื่องได้สองสมัยซึ่งหมายถึงครอบครองอํานาจในแดนหมีขาวไปอีกอย่างน้อย15ปีจนถึงปี2036เลยทีเดียว เกาหลีใต้ได้เปิดตัวเครื่องบินต้นแบบบินเร็วเหนือเสียง KF-21 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่เกาหลีใต้เปิดตัวต้นแบบเครื่องบินขับไล่นะครับเหนือเสียง KF-21 นะครับโบราเมนะครับซึ่งพัฒนาร่วมกับอินโดนีเซียโดยโครงการเกาหลีใต้คาดว่าจะกระตุ้นการส่งออกและสร้างรายได้นับแสนตำแหน่ง รวมถึงการสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ทางเศรษฐกิจกได้ไม่ต่ำกว่า5,200ล้านดอลลาร์สหรัฐเคือบินขับไล่สอเครื่องยนต์นี้ผลิตมาทั้งในแบบที่นั่งที่เดียวและนั่งคู่นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานคาดว่าจะติดตั้งระบบขีปนาวุธชนิดยิงจากอากาศสู่ท้องฟ้านะครับขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นดินหรือเรียกว่าขีปนาวุธร่อนนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์ขนาดนี้นะการเตรียมพร้อมของเกาหลีใต้ยังคงตรึงกําลังหลังกักจากเกาหลีเหนือไม่ทําการเจรจาครับในพมา่าจนถึงขนาดนี้นะครับอู EU, นะหรือสาภาพยุโรปรวมทั้งสหร,รัฐอเมริกายังไม่สามารถดําเนินการอะไรกับพม่าได้มีการจับกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงไปแล้วนะครับตามหมายจับจํานวนร2 0คนเนะี่ย ส่วนนางงามที่มาประกวดในประเทศไทยนะครับของพมา่าจนถึงขณะน,น,นี้ยังไม่มีรายงานเรื่องของการออกหมายจับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะมีขึ้นมาแต่จนถึงขณะน,น,นี้ไม่มีรายงานลักษณะดังกล่าวนะครับและอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องของเจ้าชายฟิลิปที่ทรงสวรรคตรด้วยวัย99ปี เป็นวัยเดียวกับพลเอกเปรมตินสูรลานนท์ประธานองคมนตรีซึ่งท่านก็อยู่ในช่วงวัยชาราการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายนเศร้าสลดแต่เรียบง่ายโดยจะให้คนเข้าร่วมพระราชพิธีนี้เพียง30คนเท่านั้นเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับ ถ้าจำได้ผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นภูเขาไฟระเบิดนะครับเกิดขึ้นนะครับพ้นเท่าทานจะต้องมีการอพยพป,ประชาชนนะครับภัยการเมืองเราคงเห็นม็อบที่กําลังเกิดความวุ่นวายในประเทศไทยและหลายๆประเทศนะครับ การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากนะครับและคนมีชื่อเสียงล่าสุดเจ้าชายฟิลิปก็ทรงสวรรคตคนจำนวนมากก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอินเดียในไทยนะครับในบราซิลในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเป็นระรอกที่3ในไทยอย่างคงคาโดยรวมก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตอนนี้ก็มีการบีบรัดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของรัฐมนตรีที่ติดโควิด -19 ซึ่งมีการเรียกร้องให้ต้องออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งกระแสการต่อต้านกำลังรุนแรงวันนี้มอบก็ยังคงมีการจัดการชุมนุมเกิดขึ้นโดยภาพรวมนะครับเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกรอง29มีนาคมพุทธศักราช2500 64เป็นต้นมาสถานการณ์เข้มงวดมากขึ้นและสถานการณ์เหล่านี้เป็นเนกาตีบสําหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั่นหมายความว่าหล,หลังวันที่6เมษายนพุทธศักราช2 5 6 4เป็นต้นไปในการสถานการณ์ทางการเมืองจะรุนแรงขึ้นในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์จิมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดนร้อนรอนเมื่อิงนักกลจะฉัาเดียมีค่า้าแสเรืองร่ามตาในนภาสลัจากอัพรเดนรอนรอนเมื่อทิ้งนักกอล์ลาาไปไกล ยาในี้จงต้องแตกจากดวงใจใกล้แสงใกล้สุดห่วงยอดดวงตาแต่ก่อนเคยกลัว กลับมาอยู่คู่กันไปได้ไว้ใจคืนอยู่คู่เชย <laughs> Santa, the golden sun that turns the blue sea Plants the hill and goose the rum tree Happy be my love fat sun child This sun child The multicolored dancing sunbeam Brightly shines on in my heart's dream A fellow on a little fat sun child deep birds come to the it A piece of P.N.Q. The wild world seems to rest And so do I answer do you Tears on Is when we sing the sun comes fly ฉันจะโอ้ยอนยิ้จบย้อนี้เป็นเวลาสุดอาวรยังไรใครมสว่า,างเอาเช่นกนอนยางราฉันจะจอดจากกัน